รถครอบครัวที่คุ้มค่า อย่ามองหาของไกลตัว เอเวอเรสต์นี่แหละชัวร์ อย่าเอาแต่มัวลังเลใจ หน้าจอใหญ่แสนไฮโซ และยังร้องโอ้โห เพราะแถมไวเลสชาร์จ เบาะไฟฟ้าก็มีให้ เบรกไฟฟ้าก็มีดี โหมดขับขี่ก็มีครบ หนึ่งล้านสามก็สบายอย่างราชา นั่งไขว้ขากระดิกเท้า สบายใจ ร้อยแปดสิบแถวสามก็เอาอยู่ ลองคิดดูว่าคุ้มค่ามากแค่ไหน สายท่องเที่ยวเดินทางได้อย่างหายห่วง เวลาง่วงก็จอดพักนอนงีบได้ กว้างกว่านี้มีอีกไหม ใหญ่จุใจใส่ได้แน่ไม่แพ้กระบะ คิดถึงรถฟอร์ดคันใหม่ จำหน้าเซลล์คนนี้ไว้ ชื่อตูมตาม โทรเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง รับจองฟอร์ดทุกรุ่น